สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆมาเจอกับครูเพลงอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูเพลงก็มีนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟัง แต่ก่อนอื่นช่วงนี้นะคะ เด็กๆมีโควิดระบาดนะคะ เด็กๆจะรับประทานอาหารนะคะ เด็กๆก็ควรล้างมือให้สะอาดก่อนนะ แต่ว่าถ้าไม่มีห้องน้ำนะคะ เด็กๆใช้เจลแอลกอฮอล์ได้ แบบครูเพลงแบบนี้เลย บีบใส่มือเลยนะคะ แล้วก็ถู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 ให้สะอาด ถ้าสะอาดแล้วเด็กๆพร้อมที่จะไปฟังนิทานกับครูเพลงหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วนะ ไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
นิทานเรื่อง สัตว์น่ารัก ฉันมีสี่ขา หน้าตาบ้องแบ๊ว มีชื่อว่าแมว ชอบไล่จับหนู ฉันชื่อว่าหมา เก่งกล้าน่าดู เป็นสัตว์แสนรู้ ช่วยเห่าเฝ้าบ้าน ฉันนั้นคือเป็ด ร้องเอ็ดโน่นห่าน ว่ายน้ำสำราญ ชื่นบานหัวใจ เอกเอียกเอก ตัวเล็กแม่ไก่ ส่วนตัวใหญ่พ่อไก่ชอบขัน พวกเราคือหมู ช่างดูอ้วนอัน ชอบกินทั้งวัน ไม่สนอะไร อยู่ง่ายกินง่าย วัวควายนี่ไง เขากางตัวใหญ่ ช่วยไถทำนา ฉันคือช้างใหญ่ อาศัยในป่า คนจับฉันมา ฝึกไว้ใช้งาน ฝูงนกโผผิน โบยบินขับขาน ชอบส่งเสียงหวาน เบิกบานสุขโข ขวัญใจคุณหนู อยู่สวนสัตว์โชว์ คือลิง สิงโต ฮิปโป ยีราฟ เด็กๆทั้งผอง ควรต้องรับทราบ รังแกสัตว์บาป จำให้ขึ้นใจ เลี้ยงสัตว์ทุกชนิด ต้องคิดรักใคร่ เด็กๆจำไว้ ฝึกใจเมตตา
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆนิทานที่ครูเพลงเล่าให้ฟังสนุกไหมเอ่ยนิทานเรื่องอะไรนะ นิทานอะไรนะ สัตว์น่ารักใช่ไหมคะ เด็กๆคะจำได้ไหมเอ่ยว่าในนิทานมีสัตว์อะไรบ้าง ที่เราสามารถเลี้ยงได้เจอได้ทั่วไป เด็กๆช่วยครูเพลงคิดหน่อยนะ ครูเพลงคิดออกแล้วนะ มีน้องแมว แล้วก็มีพี่หมาใช่ไหม มีนกด้วยเด็กๆคะเด็กๆถ้าเด็กๆเจอ น้องหมาพี่แมวที่ไหนนะเด็กๆนะคะอย่าไปรังแกเขานะ แต่ถ้าเกิดว่าเด็กๆเลี้ยงอยู่ที่บ้านนะคะเด็กๆก็ต้องให้ความรักเขานะ ให้ความดูแลเขาด้วย เล่นกับเขาด้วยนะคะเพราะเขาก็มีชีวิตจิตใจเหมือนเราเลย เด็กๆคะวันนี้นะคะครูเพลงก็ ฝากนิทานเรื่องนี้ด้วยนะให้เด็กๆฟังนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย